สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ก็เป็นเช้านะครับ วันฝนตกเมื่อคืนนะครับ เมื่อวานทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่ตอนเย็น ตอนเช้านี้ก็ยังมีนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ อันนี้เป็นดอยปุยักนะครับ ข้างบนก็จะเป็น วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ ขึ้นทางอำเภอเจ้ห่มนะครับ อันนี้มองจากอำเภอเมืองปานนะครับ ก็เห็น ไอ้น้ำนะครับ ขึ้นเหนือภูเขานะครับ เหนือต้นไม้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ สงบนะครับ เวลาประมาณ6 โมง นิดๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเช้า นะครับ โอเคนะครับ